สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเชียงรายดั้มซิ่งครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ SANY ครับ เอส วาย สองร้อย ซี มีสองคันนะครับเพื่อนๆ คันนี้พี่ใหญ่หน่อยครับ คันนี้เป็นหนึ่งสองห้า ซี ครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆมา ดูนะฮะรายละเอียดนะครับของสองคันนี้นะฮะ ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรครับ สวดทรงองค์เอวนี่ถือว่าหล่อเลยนะครับ นี่ เป็นรถที่ เรียกว่า ช่วงนี้นะฮะ แรงมากนะครับใน ตลาดบ้านเรานะครับ ใช้กันเยอะครับ SANY เครื่องยนต์สี่สูบความเร็วครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ร้อย ห้าสิบแปดแรงม้าครับ ปุ้งกีนี่ ปุ้งกีนี่หนึ่งจุดหนึ่งคิวครับ โอ้ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ เสริม เหล็กตัวนี้มาให้ด้วยครับ ทั้งสองเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูภายนอกก่อนนะฮะ ความแตกต่างของสองรุ่นนี้นะฮะ สองร้อย ซี ครับกับหนึ่งสองห้า ซี รูปร่างนี่ต่างกันนะเพื่อนๆ นี่ ต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ความใหญ่ความยาวนะครับ ตอนนี้เราเริ่มแปดตัวครับ carrier สองตัว หนึ่งสองห้า ซี นะครับ ส่วนตอนนี้จะเป็น roller เจ็ดตัวครับ carrier เจ็ดอ่า roller เจ็ด carrier สองตัวตอนนี้นะฮะ นี่รถ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับแถวบ้านเรานะฮะ แต่ คันนี้ดูหล่อกว่าครับนี่สองร้อย ไอ้สองหนึ่งห้าซีนี่หล่อกว่าครับเพื่อนๆ ดูใหญ่และบึกบึนกว่า น้ำหนักปฏิบัติการยี่สิบสองตันครับ ส่วน น้องกลางนะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันครับมา โอ้ รถใหม่เลยครับ เครื่องยนต์เป็นของ มิตซูบิชิครับ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับ สี่สูบความเร็ว ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ โอ้โทโบลูกเล็ก น่ารักจัง สี่สูบทั้งสองคันเลยนะครับตรงนั้นก็สี่สูบนั่นก็ไอ้นั่นก็สี่สูบเหมือนกันนะตรงนั้นก็สี่สูบเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับ เครื่องนี่บล็อกเดียวกันเลยครับ เครื่องบล็อกเดียวกันครับแต่ รูปร่างค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน นี่อะไรบ้าง นี่ถังเก็บ ทาราบีครับ มา เรามาดูปั๊ม ปั๊มก็น่าจะตัวเดียวกันนะครับสองตัวเนี่ย ปั๊มคาวาซากิครับ เค เจ็ด วี ในปั๊มตัวเดียวกันนะฮะสองตัวนี้ คาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับ ส่วน เรื่องราคานะครับกับโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ พี่แหม่มไว้ให้นะฮะเป็นเซลล์นะครับแต่วันนี้ พี่แกไม่ได้อยู่นะครับ <laughs> เราผ่านมาพอดีครับถือโอกาสเข้ามารีวิวเลย นี่เป็น กรองอากาศครับ ไม่มีตัวสลับ control นะฮะเป็น control สากลไปเลยครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ จะเป็น ช่องของใครของมันเลยนะครับ จะเป็น oil cooler เป็นหม้อน้ำจะจะไม่ให้ซ้อนกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแผงแอร์ รถรถรุ่นก่อนๆนี่จะเป็นซ้อนกันครับจะ มันจะค่อนข้างที่จะสะสมความร้อนนะฮะ แต่ว่ารถรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับนี่จะอยู่เป็นช่องของใครของมันเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการ สะสมความร้อนนะฮะ มาต่อครับ <laughs> เมื่อกี้ความจำเครื่องเต็มครับ สวดทรงองค์เอวนี่ รอเลยนะครับคันนี้ รอรอรอผมชอบครับ อ๋อมี ไฟ อะไรเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับตรงนี้ แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องรีบหน่อยครับ แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วครับ หนึ่งสองหนึ่งสองห้าไอ้สองหนึ่งห้านะฮะ สองหนึ่งห้า ซี นี่เป็น ปั๊มตัวเดียวกันครับคาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับ เพิ่มความเร็วแล้วก็ความแรงขึ้นครับตัวนี้ อ่ะ พาเพื่อนๆไปดู ห้องเก๋งครับ ช่วงล่างใหญ่นะฮะ สู้หนืดสู้ ลมได้ดีนะครับช่วงล่างแบบนี้ครับ roller แปด carrier สองครับ นี่ยาวเลยนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูข้างในครับ ว้าว <laughs> สวยงามครับ ต้องยกให้ พี่จีนเขาอยู่แล้วละครับเพื่อนๆเรื่องการออกแบบนะฮะ เรื่องภายใน สวยจริงครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นมี อันนี้น่าจะถังดับเพลิงนะฮะใช่ครับ ตัวนี้ก็ตัวเคาะกระจก อันนี้ ช่องแอร์ครับ นี่ ข้างหลังนี่ก็เป็นที่นั่งอ๋อห้ามนั่ง <laughs> ในเป็นที่ไว้ของนะฮะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทแล้วนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ เราต้องทำยังไงกดเลยเหรอครับ อ๋อ กดมาปุ๊บนี่จะเป็น รหัสต้องใส่นะฮะ ต้องใส่รหัสได้เนี่ย สามหนึ่งห้าห้า สามหนึ่งแปดแปด สามหนึ่ง แปดแปดอ๋อนี่ครับหน้าจอเขาขึ้นมาแล้วครับ ทันสมัยมากเลยนะฮะ หน้าจอ หน้าจอประมาณ สิบนิ้วได้ไหมครับเนี่ย สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ โอ้ สตาร์ทกดเลยอะ
กดค้างไว้
อ๋อโอ้ บอกอะไรบ้างครับหน้าจอน้ำมันความร้อนแอร์ เครื่องเล่นวิทยุโหมดการทำงานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคันเร่ง ตัวนี้เป็นอะไรครับ อ๋อตัวนี้คันเร่ง นี่ฮะ เราเร่งขึ้นจะจะมีรอบวัดนะครับขึ้นที่หน้าจอให้เรานะฮะ เลขไปถึงสิบเอ็ดเลยนะครับนี่เพื่อนๆ โหมดการทำงาน โหมดการทำงานน่าจะกดได้จากตรง หน้าจอนะครับ ไอ้โหมดการทำงานนี่ปั๊บอะไรครับ ต้องถามพี่ช่างครับมีกี่โหมดเนี่ย อ๋อ
D D Decker E ง่ายๆ S Standard H Heavy
อ๋อ มีสามโหมดนะครับ สามโหมดใช้ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดู อันนี้ นี่เป็น low เนาะ L เนี่ยเป็น
Low
low ช้าหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ก็ P
E Decker
เจอหัวเจาะมั้งวะไม่ใช่หัวเจาะ
ใช่
อันนี้เป็น eco ครับประหยัดน้ำมัน
โอ้
ตัวนี้ standard แต่ SANY เนี่ยออกมา ได้ด้วยความเร็วนะเพื่อนๆถึง standard ก็ถือว่าเร็วนะฮะ ลองลองได้ไหมครับเนี่ย
ลองได้ครับแต่แต่ถอยรถน้อยเดินลองเสร็จไป
อ่า อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแป๊บหนึ่งนะครับ ว่า หนา Control นิ่มมือมากเลยนะครับ ตอบสนองเร็วครับ control ออกแบบมาได้ ถือว่าดีมากเลยนะครับนี่ อ๋อ กดได้ทั้งตัวนี้นะฮะ นี่นี่ตัวนี้ก็กดได้นะครับ กดที่สัมผัสตรงหน้าจอเลยก็ได้นะครับ โอ้ยคืองามเถอะวะ เชียงรายดั้มซิ่งก็หาไว้สักคันอยู่นะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ยังไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นขึ้นรูปสัญญาณนะฮะ ไม่แน่ใจได้เป็น จี พี เอส ของรถหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับ เรื่องโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ พี่แหม่มนะครับ เบอร์เซลล์แหม่มไว้ที่ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย ให้ลูกเล่นเยอะเลย นี่ยังนี่ Priority คืออะไร <laughs> เอ้ลูกเล่นเยอะครับ SANY ภายในกว้างขวางดีนะครับ โอ้งามแท้รถใหม่นี่ เอ ซี ก็ว่า เอ ซี ไม่เปิดครับทำไมแอร์ถึงไม่เย็นอ่านี่มาแล้วครับ เอ ซี เปิดแล้วครับ เพื่อนที่สนใจนะฮะเข้ามาลองขับได้นะครับมีรถ test drive ไว้รอเพื่อนๆด้วยนะครับนี่มาลองขับลองสัมผัสดูได้นะฮะ เอ้าดับเครื่องยังไงครับเนี่ย <laughs> โอ้ย อ๋อ แล้วกดทีหนึ่งดับเครื่องครับ ทันสมัยแท้ <laughs> เราจะมีโอกาสได้ ใช้กันไหมครับนี่ ทีมงานเชียงรายดั้มซิ่งครับ <laughs> หาอยู่นะครับผมก็พยายามหาอยู่ แต่จะเล่นรถใหม่อย่างนี้คงไม่ไหวครับ เอองานเราไม่ได้เยอะเหมือนเขา สวยมากครับคันนี้จะสูงกว่านะครับเพื่อนๆนี่นี่สูงกว่าสูงกว่าสองร้อยซีนะฮะ สองร้อยซี สองร้อยซีก็เดี๋ยวพาไปดูภายในครับ ภายในก็น่าจะเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ภายในเหมือนกันอ๋อเป็นเบาะเบาะสปริงทั้งสองเลยนะครับ ภาษาจีนครับ หนีห่าว ใส่รหัสเหมือนกันรหัสนี่เขาเปลี่ยนได้ไหมก่อนไอ้
ได้ครับ
อ๋อ ป้องกันการโจรกรรมแล้วก็ ล็อกรหัสไว้เพื่อการใช้งานโดยส่วนตัวนะครับ อ๋อคันนี้ไม่มีตัวหมุนเหมือนคันนั้น แต่ภายในโดยรวมครับ เหมือนกันเลยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นอย่างไรไอ้ ตัว ข้างคันเร่งนี่เป็นอย่างไร
อันนี้คันเร่งครับ
นี่นะ
ครับ
นี่เหรอนี่คันเร่งเหรอ
อันนี้ปั๊บ ปั๊บโลหายอยู่เนี่ยอันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เราไปหมุนตัวนี้ <laughs> หมุนผิดครับ ลูกเล่นเยอะครับจีน เข้ามาชมกันได้นะฮะเพื่อนๆหน้าสนามบินเชียงรายเรานี่เองนะครับ ศูนย์SANY มีพี่เซลล์เราบริการอยู่นะครับ ส่วนราคา ดอกเบี้ย ค่างงค่างวดอะไรเข้ามา เข้ามา ปรึกษาดูนะครับ สบายสบายครับ รถใหม่นี่ออกง่ายอยู่แล้วครับเพื่อนๆ มี statement มีงาน รับรองครับ มีใบสัญญาจ้างรับรองนี่รับรองว่าออก ออกได้ออกได้ชัวร์นะฮะ หัวเก่งเหมือนกันครับแต่ตูด ตูดจะไม่เท่ากันนะฮะตูดตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน เมื่อกี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวเท่ากันครับ สวยงามครับผ่านไปผ่านมานะฮะอีกหนึ่งทางเลือกครับรถที่กำลังมาแรงในตลาดบ้านเรานะฮะ SANY เลยนะครับ ถือว่ามาทำการตลาดแล้วก็ ตีตลาด ได้เก่งมากเลยนะครับ ราคาน่าจะสามสามล้านกลางๆนะฮะมันก็น่าจะประมาณนี้ครับ สามล้านกลางๆถึงสามล้านต้นๆนะฮะ ไม่น่าจะขึ้นไป ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีวันนี้ เซลล์ไม่อยู่นะฮะ เราก็เลยไม่ทราบ เรื่องข้อมูลที่ ตรงเป๊ะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะ อย่าลืมนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับ ชาวเชียงรายของเรานะฮะเข้ามาแวะชมได้นะครับ หน้าสนามบินเชียงรายครับกับศูนย์บริการSANYนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับ